สวัสดีตอนสายๆครับ ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ออกมาเที่ยว หาเลาะ เลาะดูผึ้งดูมิ่มตาม ชายไร่ครับ ตามชายไร่ ดูผึ้งดูมิ่ม บนเขานู่นก็อาจจะมีผึ้ง แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นไปหา ยังไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เจอไม่เจอแล้วค่อยว่ากัน เลาะดูไปก่อน เลยมันก็ให้อยู่นะครับน่าจะมีมิ่มอยู่ เลาะดูไปก่อน เลาะมาเนี่ย ทันนานเลยเจอแล้วครับมิ่มหลังใหญ่เลย ต่ำๆเลย มิ่ม ครับหัวน้ำหวานยังใหญ่เลยนี่อุ้มๆเลย ถึงมิ่มหลังใหญ่ แต่เชิงช้างเชิงกิดุด้วย เชิงกิดุเชิงกิดุ รังใหญ่ครับมิ่มรังนี่เอาเมื่อกี้นี่เลยพี่โอ้ไม่ติดครับ ตีเมื่อกี้นี่ ดูอีกต่างหาก ครับ รังใหญ่หัวน้ำหวานปิดตาเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับทาง YouTube ช่องหมายน้ำผึ้งป่า โอเคครับไปต่อ เจอกับรังนึงมิ่มแต่รังไม่ใหญ่เท่าไรหรอก หวาน เชิงสูงๆหน่อยนึง สูงไปหน่อยนึงยืดไม่ถึง อ่านี่เครื่องมีมิ่มหลายร่างคันเลย รังอ่อนเลยครับรังเท้าอ่อนเลย โอ้ย ไปนานเลย ติดเครือติดเครือ อืออือ หวานแตก หวานแตกหน่อยหนึ่งตก สุดยือครับ ติดเครือดา น้ำหวานแตก น้ำหวานปิดตาเต็มเปี้ยเลยแตกไปหน่อยหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หวานปิดตาอยู่ โอเค นี่รังที่ห้าครับ อยู่บนยอดสะเดาเลยสูงกิ่งหน่อยๆเจ้าจะขึ้นเอายังไงได้นี่ รังที่ห้า ครับปลายกิ่งเลย รังใหญ่ซะด้วย โอเค เดี๋ยวขึ้นไปเจอกัน นี่ครับสภาพรังผึ้งรังที่ห้า ขึ้นฟันกิ่งลงมาเลย ครับ รังที่ห้า ขาดแล้ว รังขาดเลย ไม่เป็นไรครับ แยกรังอยู่แล้ว ภาพรังที่ห้า หวานปิดตาเต็มเปี้ยอย่างใหญ่เลย ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ ขอให้มีแต่ความสุขโชคดีตลอดปีตลอดไปครับสวัสดีครับ